อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วย
ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ ก็คือถ้าต้องการพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มที่ไม่ได้ช่วยงานครับ แต่ว่าไม่อยากจะให้บรรยากาศตึงเครียด เรามีวิธีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ในกรณีที่เพื่อนไม่ช่วยงานกลุ่มแล้วก็ไม่อยากจะทำให้เกิดความเครียดกันในกลุ่ม หรือมีปัญหากันในกลุ่มนนท์ก็อาจจะต้องชวนเพื่อนในทีมอะค่ะมาปรึกษากันว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นยังไง เราสามารถแก้ไขตรงนี้ยังไงได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้คะแนนของเราเนี่ยออกมาได้ดีเนาะหนูอาจจะตั้งคำถามก็ได้ว่าวันนี้เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนอะมาคุยกันเกี่ยวกับงานกลุ่มนะ เนื่องจากว่างานตรงนี้มันยังไม่ได้เริ่มเลย เราอยากให้งานนี้ได้เริ่มต้นแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่อยากจะให้เพื่อนๆช่วย ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือ ก็ลองให้เพื่อนแสดงความคิดเห็นดู ถ้าสมมติว่ามันติดขัดตรงไหนเพื่อนๆลองแชร์กันดูไหมว่ามันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้งานมันเสร็จออกมาได้ดี แล้วก็อาจจะบอกเพื่อนไปนิดนึงว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราช่วยกันทำงานงานเสร็จทันเวลาเราก็จะได้คะแนนเต็มนั่นแหละก็คือผลลัพธ์ที่คนจะได้ออกมา ถ้าคนไหนติดขัดส่วนไหนก็บอกได้ว่าเรามาแบ่งงานกันใหม่ไหมเพื่อให้งานเสร็จทันเวลา มันก็จะทำให้เพื่อนๆคนไหนที่ติดขัดไม่สะดวกเนี่ยมีงานทำแล้วก็ทำให้มันได้ดีขึ้นยิ่งขึ้น ก็ลองไปคุยกับเพื่อนดู พยายามแบบใช้คำที่ผ่อนคลาย อย่าแบบว่าทำให้มันตึงเครียดแทนที่งานจะเสร็จงานกลับไม่เสร็จแล้วก็มีปัญหากันในกลุ่มลองดูแล้วกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำปรึกษามากๆนะครับอาจารย์
โอเค ยินดีค่ะ ก็ถ้ามีอะไรก็มาปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดนะคะ
ได้ครับ
โอเค เชิญค่ะ